สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับมินและช่อง Minto Solo Journey อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะมินมากับคอนเทนต์ใหม่นะคะ ชื่อว่า Lesson Learn Lesson Learn คืออะไรนะคะ ก็คือจะเป็นคอนเทนต์นะคะที่เรามาแชร์ประสบการณ์ต่างๆ ที่เราได้เรียนรู้มาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนะคะ ความรักการทำงานชีวิตทั่วไปหรือสิ่งที่เราได้เรียนรู้อะไรก็ตามในชีวิตนะคะ ซึ่งมินจะมีแขกรับเชิญค่ะ และแขกรับเชิญสองคนแรกของมินอ่ะขอบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าเขาคือสองพี่น้องที่เริ่มต้นธุรกิจในช่วงโควิดทุกคน โดยที่ไม่มีหน้าร้านขายออนไลน์ แต่ทำยอดขายหลักหลายล้านต่อเดือน ใครจะคิดนะคะว่า การขายของชำบนโลกออนไลน์ สามารถทำเงินได้เยอะขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะคะ ว่าเราจะได้เรียนรู้และได้ข้อคิดอะไรจากสองคนนี้บ้าง ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ก็นี่นะคะทุกคนตอนนี้มินก็อยู่กับพี่เฟิร์นแล้วก็บุ้งแล้วนะคะ เจ้าของร้านของชำชื่อดังใน TikTok นะคะ ชื่อร้านอะไรนะคะ
Fabric ค่ะ
เจ้าของร้าน Fabrish ใน TikTok นะคะ ซึ่งขายของชำขายทุกอย่างทุกคนคือทุกอย่างที่มีในห้างมีที่ร้านนี้หมดนะคะ
อืม
ครบจบที่นี่แล้วก็ส่งถึงหน้าบ้าน งั้นเดี๋ยวให้พี่เฟิร์นกับบุ้งแนะนำตัวกันเลยค่ะ
โอเคค่ะชื่อเฟิร์นนะคะตอนนี้อายุยี่สิบเก้าปีค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะมีธุรกิจออนไลน์ค่ะก็คือเป็นออนไลน์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่มีหน้าร้านเลยค่ะอืม
ค่ะ ชื่อผักบุ้งนะคะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ ก็คือทำร่วมกันกับพี่เฟิร์นนะคะ ก็คือขายด้วยกันมา จริงๆเราทำออนไลน์มาประมาณ สาม ปีกว่า
สามปี
สามปีกว่าแล้วนะคะ
โด
ก็คือพี่เฟิร์นกับบุ้งคือเป็นพี่น้องกันเป็นญาติ
ใช่ใช่ค่ะเป็นลูกพี่ลูกน้องกันแม่เราเป็นแฝดกัน
ใช่ค่ะเป็นญาติ
อืมแล้วทำไมอยู่ดีๆถึงมาจับการขายของชำออนไลน์
อืม
คือตอนแรกอะต้องบอกก่อนว่าเราอะเริ่มต้นมาจากการขายเสื้อผ้า
อืม
เราขายเสื้อผ้าในแพลตฟอร์มต่างๆแบบ Facebook Shopee หรือ Lazada อะไรเงี้ยมา มานานมากตั้งแต่เริ่มต้นเลย เริ่มต้นเราคือ
ค่ะ
ขาย ขายแบบนั้นมาผ่านการยิง ad
อืม
ผ่านการไลฟ์ ตอนแรกเริ่มต้นจากไลฟ์ก่อน เสื้อผ้าคือเริ่มจากไลฟ์ ไลฟ์ แล้วก็มายิง ad เพราะว่ารู้สึกว่าขี้เกียจ
อืม
จริงๆยอมรับตอนนั้นว่าขี้เกียจมากๆที่แบบไม่อยากขึ้นไลฟ์
อืม
เรามาเจอการยิง
อ่า
ad เข้าไปการยิง ad ในช่วงแบบกลางๆที่มันไม่ได้ยากอ่า
อืม
ยิงแบบเท่านี้ก็ได้ยอดแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ยิงมาเรื่อยๆยิงจนมันมาวิกฤตตรงที่ว่าอยู่ดีๆบัญชี Facebook โดนปิด
อืม
ปิดชนิดที่แบบว่าเรามีเป็นสิบยี่สิบแบบ บัญชีอะโดนปิดหมดเลย
โดนหมดเลย
โดนปิดโดยที่ไม่ให้เรายิง
อืม
แล้วมันก็เหมือนแบบตอนนั้นคือท้อมาก เพราะมันเหมือนเรา เราเติบโตมาจากการยิง ad อะแล้วมันเหมือน
อ่า
อืม
เหมือนปิดลมหายใจเราเลยอะ เออ เพราะว่าแบบเราโดนปิดไปเลย
อืม
ปิดทุกบัญชี ไม่ว่าจะเราเปิดบัญชีไหนขึ้นมา ก็คือโดนไล่ปิดหมดเลย บัญชีเก่าแก่บัญชี
อืม
ทั้งๆที่เรายิงแบบขาวสะอาดมาโดยตลอด
อืม
ใช่ทุกอย่างแบบโอเค
อืม
ทุกอย่างเขาปิดเขาจำกัด ยื่นไปก็ต้องรอ รอตรวจสอบ ช่วงนั้นก็คือไม่ได้ยิงเลย
อืม
แล้วเราก็คือต้องขายออร์แกนิก แต่พอออร์แกนิกมันก็ มันก็ไม่ได้เยอะเท่ากับการยิง ad เราก็เลยเริ่มช่วงนั้นเป็นช่วงปลายๆที่เข้ามาบน
อืม
TikTok พอเข้ามาบน TikTok ก็ยังคงขายเสื้อผ้าอยู่
อืม
เอาเสื้อผ้า ก็จะมีแบบเราขายมาหลายอย่างที่เราค้างสต็อกมาปล่อย
ที่เราค้างสต็อกอะเนาะ มาปล่อย
เริ่มจากการไลฟ์ก่อน พอไลฟ์นี้พอปล่อยค้างสต็อกจนหมด
อืม
อืม
แล้วก็ทีนี้ก็เลยเอาเสื้อที่ขายอยู่ปัจจุบันมาขาย
อืม
ก็ขายดีมาก แต่มันก็มีวิกฤตของโรงงานเข้ามาที่โรงงานรอผลิต เป็นช่วงที่
อืม
จำได้มันเป็นช่วงโควิด อะไรสักอย่างที่โรงงานผ้าขาดอ่ะ
ที่ช่วง มันเป็นช่วงโควิดแล้วก็เหมือนโควิดจะหาย
อืม
ใช่ใช่
แล้วอะแล้วตอนนั้นอะออเดอร์มันเข้ามาที่โรงงานเยอะมากจนเขาผลิตไม่ทัน
เยอะมาก ใช่ จนจนเราต้องรอ
อืม
สี่สิบห้า วัน ซึ่งตอนนั้นเรารอไม่ได้ เรารอไม่ได้แล้ว เพราะว่าเรามีลูกน้องต้องดู แล้วเราก็มีแบบ
มีภาระเยอะอะ
ใช่มีภาระที่จะต้องแบบไอ้นี่ก็เลยตอนนั้นเริ่มเข้าก็เลยแบบ
อืม
เป็นช่วงของ TikTok Shop ที่เพิ่งเข้ามา
อืม
เราก็เลยลอง
ช่วงแรกเลย
คิดว่าแบบเดี๋ยวหาอะไรมาขายรอดีอะ รอช่วงรอเสื้อผลิตอะ
อืม
อืม
ก็เลยไปแบบเอาของใกล้ๆตัวนี้แล้วกัน มันได้ไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะ แล้วมันก็คิดว่าขายได้ก็ได้
อืม
ขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะไม่ได้เสียหายอะไร ก็ลองดูคนอื่นเขายังแบบขายในแพลตฟอร์มอื่นได้เลย ก็เลยไปลองไปที่ร้านส่งใกล้บ้าน ซื้อของมาประมาณ สองพัน บาท ก็จะเป็นพวกน้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรอย่างทั่วไปเลยก็คือซื้อมาแค่คิดว่ามาลองไลฟ์เฉยๆ
อืม
คือไม่ได้คิดอะไรตอน คือไม่ได้คิดอะไรแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าทำทุกทางแล้วก็
อืม
Facebook ก็คงไม่ ไม่กลับไป ไม่ใช่ว่าไม่กลับไปยิง มันยังยิงไม่ได้ มันทำอะไรไม่ได้อะเออ
อ่า
อืม
คือพอเราทำอะไรไม่ได้ เราก็เหมือนแบบ ลองดูอะไรอย่างเงี้ย ก็เริ่มแบบเงิน
อืม
สองพัน บาท ไปซื้อของ แล้วก็มาไลฟ์ มาแค่เป็นตัวโชว์ ยังไม่มีของ
อืม
ยังไม่ได้สต็อกอะไรอย่างนี้เลยด้วยซ้ำ แต่ปรากฏว่าพอไลฟ์แล้วขายได้ นั่งจากมุมห้องเล็กๆ
อืม
เอาชั้นวางเสื้อผ้ามาวาง
อ่า
แล้วก็โชว์แค่นิดเดียวขายของประมาณ ห้าหกอย่างใช่เออ
ไม่กี่อย่างอืม
คอมฟอร์ต เริ่มตั้งแต่ คอมฟอร์ต คอมฟอร์ต ดาวนี่ อะไรแบบเนี้ย คือของไม่กี่ชิ้นอะ แล้วปรากฏว่า เฮ้ย มันขายได้ แล้วมันขาย มันขายดี มันก็ยังไม่ได้ดีมาก
อืม
แต่รู้สึกว่ามันดีผ่านที่เราไม่เคยทำ
อืม
ปรากฏว่ามีออเดอร์เข้ามาประมาณนึงอะ เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย เรารู้สึกดี เพราะเราไม่เคยทำ
อืม
เราดีใจมาก เราไม่เคยขายอะไรพวกอย่างนี้มาก่อน แล้วมัน
อืม
แล้วมันขายได้ ก็เลยขาย ขายไปเรื่อยๆ ก็เลยลองเพิ่มจำนวนขึ้น เพิ่มลายสินค้าขึ้นเรื่อยๆ
อืมอืม
ก็จนถึงทุกวันนี้
อืม
แล้วตอนแรกเลยอะเริ่มแรกสุดอะของที่ไปเลือกมาตอนนั้นอะบุ้งเลือกจากอะไร
อืม ของที่ใช้อยู่แล้ว
ก็คือของที่ใช้ที่เราชอบมั่นใจอย่างเช่นน้ำยาปรับผ้านุ่มยี่ห้อนี้เราใช้แล้วมัน work เราก็
ใช่ ใช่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 
ซื้อมาขายเพราะว่าเราพูดได้ถูกปะ
ใช่แล้วก็ซื้อมา ใช่แล้วก็อาจจะเพิ่มสีเข้าไปหน่อย
อืม
อ่า
สมมติว่ามันมี มันมีสีสี แต่เราเอาสีที่เรารู้สึกว่าเราใช้ เราใช้บ่อยอยู่แล้ว เอาสีที่เราใช้อยู่แล้ว เพราะตอนแรกคิด ไม่ได้คิดอะไร คิดว่าถ้าขายไม่ได้เราก็แค่ใช้
อืม
เพราะเราใช้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่า อ
ก็ ก็แค่นั้นืเลย
ม
ตอนณ ตอนนั้นมันเหมือนมันมืดแปดด้านอะ ว่าเราจะทำยังไง
อืม
จะหาทางออกยังไง
อืม
จะไปไลน์ไหน แบบทำยังไงแบบ ก็แบบยิง ad ใน TikTok ก็แล้ว ก็ยังแบบ มันไม่เหมือนเดิมอะแต่ว่ามัน
อืม
อืม
ก็เหมือนแบบอ่ะทำลองดูอะไรอย่างเงี้ยเออเล่นเล่นไม่ได้ขำๆไม่ได้คิดอะไรแต่ก็แบบก็จนถึงทุกวันนี้
เออ
อืม
ซึ่งทุกวันนี้คือปังมาก คนดูเยอะมาก
อืม
ส่งแบบว่าวันส่วนลดเยอะๆ คือส่งเป็นพันบ้านนะคะทุกคน คือแน่นจริง คือแบบพื้นที่นี่คือส่งแน่นส่งของเยอะมาก บุ้งกับพี่เฟิร์นก็ทำมาประมาณหนึ่งปีแล้วเนาะสำหรับ
อืม
ใช่
การขายของชำออนไลน์
ใช่ใช่
ทีเนี้ยระหว่างหนึ่งปีเนี้ยเคยมีอุปสรรคอะไรที่รู้สึกว่ามันคืออุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดของเราในการทำธุรกิจนี้บ้าง
หาของขาดสต็อก
อืม
ของบางตัวต้องบอกว่าถ้าขายถ้าสมมติมันมีคลิปที่พี่เฟิร์นทำแล้วแบบมันติด ติดเลยแล้วคลิปตัวนั้นอ่ะมันคนดูประมาณประมาณห้าแสนประมาณห้าแสนคนคือยอดขายอ่ะมันยอดขายของ TikTok ค่ะมันจะแบ่งเป็นหลายทางมากมันจะมีคลิปวิดีโอก็สามารถทำยอดขายได้
อืม
มันจะมีไลฟ์ก็สามารถทำยอดขายได้แล้วมันมีตัวหนึ่งที่มันมีช่วงนั้นเนาะที่ขายดีมากๆเออเป็นตัวน้ำยาปรับผ้านุ่มของไฮยีนสูตรเข้มข้นค่ะซึ่งมันเป็นแกลลอน แล้วตอนแรกก็คือของขาดไปแต่ตอนนี้มาเติมสต็อกแล้วค่ะก็จะเป็นช่วงแบบ ของขาดสต็อกบ้างอะไรแบบนี้ซึ่งมันเป็นปัญหาใหญ่ไม่ได้เอาระบบหลังบ้านระบบสต็อกเข้ามาใช้ซึ่งเราอ่ะก็ของหมดก็สต็อกอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม
ยังเป็นปัญหาพวกนี้อยู่ค่ะด้วยความที่พี่ฟอนต้องบอกก่อนว่าพี่ฟอนทำมาแค่หนึ่งปีอะยังก็ยังไม่ได้ขยายอะไรขนาดนั้นแต่ก็มีแผนจะขยายแน่นอนค่ะ
อืม แล้วตอนที่มีปัญหาอย่างที่ของมันขาดสต็อกอะตอนนั้นพี่เฟิร์นแก้ไขปัญหายังไง
ตอนตอนนั้นก็คือวิ่งหาของต้องบอกว่าเออพี่เฟิร์นอะมีซอส
วิ่งหา
มีซอส เออแหล่งที่มาหลายที่อาจจะเป็นร้านค้าส่งบ้าง
อืม
อาจจะเป็นโรงงานบ้างช่วยกันหา
ของหมุน
ใช่
ของ
ของ
ช่วยกันหาใช่
ใช่ช่วยกันหาของหมุนของอืม
อืม
ก็จะเป็นอย่างนั้นมากกว่าค่ะก็คือจะหามาได้จากหลายที่ถ้าของหมดมีบางตัวแบบขาดสต็อกไปจริงๆอันนี้ก็ต้องแบบ ตอนนั้นก็ต้องปิดเออปิดตะกร้าปิดอะไรแบบนี้ไปค่ะแล้วก็ของมีแล้วก็ค่อยเปิดใหม่อะไรแบบนี้ค่ะ
ต้องบอกลูกค้าอืม
แล้วพี่เฟิร์นกับบุ้งคิดว่าแบบ key หลักๆเลยของของธุรกิจเราที่แบบทำไมลูกค้าถึงติดเราเพราะว่าอย่างมิ้นอะแอบไปดูบ่อยมากคือแบบแอบซื้อของบ่อยมากเรารู้สึกว่าเฮ้ยแฟนคลับพี่เฟิร์นกับบุ้งอะเยอะมากๆคือตอนแรกอะมิ้นยอมรับเลยว่าร้านที่ขายของชำอะมิ้นเห็นร้านพี่เฟิร์นกับบุ้งอะเป็นร้านแรกๆแบบแรกๆจริงๆแต่ว่าช่วงหลังอะเหมือนเยอะมากคือถ่ายไปแบบเจอเจอเจออะไรเงี้ย
อืม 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 อืมอืมอืม อืม
เลยอยากรู้ว่าคิดว่า key ความสำเร็จหรือว่า key ของธุรกิจเราอ่ะมันคืออะไรที่ลูกค้าเขาแบบซื้อกับเราแบบเหนียวแน่นเหนียวแน่นมากๆทั้งทั้งที่ของประเภทเดียวกันเลยนะ
มันก็จะมีของประเภทเดียวกันอ่ะมันก็จะมีหลายราคาแต่ที่พี่เฟิร์นคิดว่าแบบทุกวันนี้ก็ก็ยังก็ยังยืนอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้นะคะมาแบบทำร้านขายของชำเนี่ยมาประมาณหนึ่งปีแล้วน่าจะคิดว่าเป็นเพราะการบริการของเรามากกว่าค่ะด้วยความที่เออเรามีหลายช่องทางในการจำหน่ายเราไม่ใช่แค่ว่าแบบจำหน่ายอย่างเดียวเป็นตัวเราอย่างเดียวนะคะก็ยังจะมีเออนายหน้า
ตัวแทนอืม
ใช่มีตัวแทนมีอะไรแบบนี้เพิ่มขึ้นมาค่ะก็
ส่งของไว
พยายามใช่พยายามส่งของไว
อืม
บริการลูกค้าด้วยพยายามแบบอ่ะร้านอื่นใช่ไหมอาจจะเคลมยากแต่พี่เฟิร์นมั่นใจเลยว่าร้านพี่เฟิร์นอะเคลมง่ายมากแค่แบบเออถ่ายคลิปวิดีโอไว้อะไรแบบเนี้ยก็สามารถเคลมของได้หมดแล้วใช่เป็นรูปภาพใช่เราก็ให้เคลมค่ะเราพยายามแบบดูแลลูกค้าให้ดีที่สุดค่ะอืม
อืม เป็นภาพเป็นรูปภาพเราก็ให้เคลมอืม อืม
เรามินว่าเหมือนพี่เฟิร์นกับบุ้งแบบว่าให้ความง่ายของลูกค้าตั้งแต่ต้นๆ
ใช่ใช
เพราะว่าเหมือนเอาจริงตั้งแต่ช่วงโควิดหรือว่าโดยปกติอะบางครั้งแบบแม่บ้านสั่งของมาของขาดแล้วตัวมินเองอะก็ขี้เกียจในการแบบไปซื้อเพราะว่าเวลาไปห้างอะกว่าเราจะจอดรถใช่ไหมกว่าเราจะแบบเดินเข้าไปหาแต่ละล็อกอะคือเวลาที่ไปแบบห้างอะ
่ อืม อืม ใช่อืม อืม
ไม่ต่ำกว่าแบบสี่สิบห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมงเป็นอย่างต่ำขนาดมีรายการรู้ชัดว่าจะซื้ออะไรอะไรเงี้ย
อืม อืม ใช่อืม
แต่พอเหมือนมีร้านพี่เฟิร์นร้านบุ้งอย่างเงี้ยคือเหมือนเราไม่ต้องคิดไม่ต้องเดินวนหาด้วยความที่ว่าเรารู้ว่าเราจะซื้ออะไรเราก็แค่เหมือนกดกดกดเสร็จปุ๊บเขาส่งมาถึงที่บ้าน
อืม ก็ search เลยอืม อืม ใช่ อืม
เนื่องจากรายการของเราเนาะชื่อรายการ Lesson Learn มินก็อยากถามพี่เฟิร์นกับบุ้งว่าตลอดสามปีของเราเนี่ย
อืม อืม
บทเรียนไหนที่เราแบบว่าเรียนที่เรารู้สึกว่ามันคือบทเรียนที่เราจะจำไม่ลืมเลยสามปีเนี่ยที่รู้สึกว่าเป็นบทเรียนยิ่งใหญ่ที่สุดของเราเรื่องอะไรก็ได้
ในระยะเวลาสามปีอะมันจะมีช่วงพีคมากๆค่ะมันจะมีช่วงที่แบบ เราดาวน์ลงมากๆจนแบบรู้สึกว่าเออเราจะไปต่อไม่ได้หรือเราจะไปทางอื่นวะพักก็พยายามถามถามตัวเองค่ะเพราะว่าสามปีที่ผ่านมามันเป็นช่วงเวลานิดเดียวนะแต่มันก็ทำให้เราได้รู้ว่าแบบ
อืม อืม
อะไรที่แบบเราไม่ยอมแพ้อะถ้ามันมีทางไปต่อยังไงคือเราก็ต้องไปต่อพี่พอรู้สึกว่าต่อให้เราจะมันแย่ขนาดไหนมัน มันมันดิ่งลงขนาดไหนยอดไม่มีขนาดไหนแต่ถ้าสมมติเราอ่ะก็ยังยืนยันว่าเราจะไปต่ออะคือยังไงมันมันจะมีทางไปเองอืมสำหรับพี่เฟิร์นนะมันจะมีทางไปเองแค่เราแบบ
อืม
แค่เรายังไม่เจอแต่ก็อย่าเพิ่งท้ออ่ะแล้วอนาคตพี่เฟิร์นก็เชื่อว่าแบบอ่ะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วง peak ก็จริงมันเป็นช่วงที่ขายดีก็จริงอนาคตก็ยังจะมีช่วงที่ขายไม่ดีมีปัญหาเข้ามาอีกเรื่อยๆค่ะก็แค่เราแบบ แค่เราคิดว่าแบบเราจะไปต่อแค่นั้นนะเออพยายามบอกตัวเองว่าแบบสร้างกำลังใจให้ตัวเองแล้วก็ empowerment ตัวเองเยอะๆแบบเออเราจะไปต่อนะแบบพูดกับพูดกับตัวเองว่าแบบยังไงก็คือแบบเราจะไม่ยอมแพ้แน่นอนเราจะไปต่ออะไรประมาณนี้ที่แบบได้เรียนรู้เลยค่ะ
อืมก็คือเหมือนพี่เฟิร์นรู้สึกว่าทางเดียวที่จะแพ้ก็คือเมื่อออกจากสนามนี้ถูกป่ะ
อืม
ดังนั้นคือถ้ายังไงยังอยู่ในสนามก็คือฉันไม่แพ้แน่นอนคือมันก็ต้องสู้หาวิธีไปให้ได้อะไรเงี้ยแล้วของบุ้งล่ะบทเรียนสามปีนี้ของบุ้งมีเรื่องอะไรบ้างที่รู้สึกว่าแบบพีคสุดอยาก
อืม ใช่ใช่
พีคสุดเหรอ
อืม
สิ่งหนึ่งที่แบบพอทำธุรกิจเติบโตมาแต่ก็ยังยืนยันคำเดิมจนถึงทุกวันนี้คือ บุ้งเป็นคนบุ้งเป็นคนเป็นคนที่ใจใหญ่ ใจใหญ่มากในการ
อืม
ในการที่จะลองเออสต็อกของในการที่จะลองคือเป็น
สต็อกของเหรอ
อืม
คนที่สมมติว่าตอนเราขายเสื้อเราเริ่มจากการที่สมมติว่าร้อย
อืม
ขายดีปุ๊บชั้นหมื่น
<laughs> เออ
คือเรากระโดดเรากระโดด
กระโดดเลยไม่ผ่าน
เออ
จนถึงทุกวันนี้
พันเลยก็คือร้อยไปหมื่น
ใช่จากร้อยไปหมื่นเพราะ
เหมือนคนไม่มีสติ
ใช่เหมือนคนไม่มีสติแบบทำทุกอย่างเหมือนคนไม่มีสติต้องต้องยอมรับก่อนว่า เราทำธุรกิจทุกวันนี้เหมือนคนบ้า
<laughs> อืม
เราไม่ได้คิดพูดคือกล้าพูดอย่างนี้เลยว่าทำธุรกิจเหมือนคนบ้าทำธุรกิจเหมือนคนบ้าจริงๆเพราะอะไรก็ตามที่เราอยากจะลองเราลองทันทีโดยที่เราไม่คิดโดยที่เราแบบไม่เป็นไรลองไปก่อนผิดพลาดช่างมันนี่คือสิ่งหนึ่งที่
เออเออ อืม อืม
ที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าเราไม่เคยล้มเหลวหลายๆอย่างที่เราแบบจะลองทำล้มเหลวมาเยอะมากเหมือนกันอืมเราเสียเงินใช่มีสต็อกค้างเราเสียเงินกับอะไรแบบนี้ไปเยอะมากแต่เราก็รู้สึกว่านั่นมันคือบทเรียน
อืม เออใช่ยังมีสต็อกค้างอืม อืม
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 นี่คือบทเรียนที่สำคัญเลยเป็นคนที่ ที่ใจใหญ่ไม่คิดทำธุรกิจเหมือนคนบ้าคือถ้ามีคนถามว่าเราทำธุรกิจโดยใช้หลักการอะไรไม่มีเราทำธุรกิจเหมือนคนบ้าจริงๆเพราะถ้าเราอยากจะลองทำเราทำเลย
อืม อืม ถ้าสมมติเรามีเงินในบัญชีร้อยเราจะสต็อกทั้งร้อยอะ
ใช่
ทั้งที่แบบความจริงอะ มันก็เป็นข้อเสียนะมันไม่ใช่ข้อดีทั้งหมดนะคะไม่ไม่ใช่ว่าคนเราจะทำแบบเนี้ยเราประสบความสำเร็จทั้งหมดนะไม่จริงนะคะมันอาจจะแบบเรื่องของโชคเรื่องของอะไรหลายๆอย่างด้วยมันก็ทำให้เราผ่านมาจนถึงทุกวันนี้เนาะ
ใช่มันมันพอดีอืม ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่แต่เราก็แบบ
ก็ยังมีของที่แบบ ที่ที่สต็อกเยอะมากแล้วยังค้างสต็อกอีกเยอะมากที่ยังปล่อยยังไม่หมดก็ยังมีอืมมันไม่ใช่ว่าทุกตัวจะขายดีนะคะอืมต้องบอกก่อน
ใช่ ก็ยัง ใช่ อืม
มินเข้าใจและ get ใน part บุ้งเลยเพราะว่าจริงๆตัวมินเองก็เหมือนกันแล้วก็ทุกครั้งที่เราล้มเหลวอ่ะมินม
อืมอืม
อืม
อืม
องว่าอย่างหนึ่งที่เรามีคือทุกครั้งเราเปลี่ยนความล้มเหลวเป็นบทเรียน
ใช่
อืม
ทุกครั้งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มินรู้เลยว่าแบบพี่เฟิร์นกับบุ้งมีแล้วก็มินเห็นคือแบบเป็นตัวอย่างมากๆคือสองคนนี้เป็นคนที่แบบสู้แบบสู้มาก
อืม
ใช่ใช่
มีช่วงหนึ่งช่วงที่แบบเขาทำกันแรกๆคือเหมือนเราจะเห็นกัน
อืม
อ่าอ่า
แรกๆมีมีช่วงที่เราแบบได้
อืม
อ่า
คุยได้ถามกันเนาะ
อ่า
อืม
คือทุกครั้งอ่ะมินเป็นคนตื่นเช้าตื่นกี่โมงหรือว่าทุกเวลาที่เปิด TikTok
อืม
อืมอืม
อ่ะ
เออ
จะต้องเห็นสองคนนี้ไลฟ์ซึ่งซึ่งเอาจริงตอนนั้นอ่ะมินรู้สึกว่าเฮ้ยคือสุดยอดมากเพราะว่าการไลฟ์จริงๆแล้วอ่ะมันใช้พลังเยอะมากนะ
เออ เออ มาก
คือมินสองชั่วโมงนี่คือเหนื่อยคือเสียงหายทุกอย่างแล้วแต่ว่า
อืมอืม
สองคนนี้คือสู้มากแล้วคือ energy ไม่ตกตลอด
อืม
อ๋อเราเคยมีที่ช่วงแบบ
แบบ สองชั่วโมงแบบ
ช่วงที่เราไลฟ์ตั้งแต่ตีหนึ่งอะ
ใช
ใช่มิน่เคยตื่นมาเจอตีสี่แล้วคือแบบเฮ้ยคือช็อก
สลับกับไลฟ์ทุกทุกทุกรู้ไหม อืม
แต่ทุกวันนี้ไม่
มาก
อืมอืมใช่แต่ทุก
ได้เป็นแบบนั้นแล้วนะ
ตีสี่เจอแบบแปดโมงเช้าเจอสิบเอ็ดโมง
วันนี้ไม่ได้ ไม่ไหวละอืมอืม เออ
อืม
เจอบ่ายเจอดึกเจอคือแบบคือเปิดมาต้องเห็นสองคนเนี้ยในทุกช่วงเวลา
เออ อืม อืม
คือแบบสุดยอดมากอันนี้คือนับถือมากๆอ่ะ
อื ม
อืมแล้วทีนี้พี่เฟิร์นกับบุ้งมี plan ต่อไปว่าแบบอยาก ทำธุรกิจตรงเนี้ยไปจุดไหนต่อไป
อืม
จริงๆแผนในหัวมันมีมันมีมันมีสองทางมันมันไม่มีสองทางเลยมันมีทางที่คิดที่จะไปแต่ก็มีผู้ใหญ่ที่เราปรึกษาเอ่อมีผู้ใหญ่ที่เราปรึกษาให้คำแนะนำคนที่เขามีประสบการณ์
มาเบรกเนาะอืม อืม
อืม
ที่เป็นรุ่นพี่อะไรเงี้ยเขาก็แบบไม่ได้มาเบรกหรอกเขาก็มาให้คำแนะนำ
อืม
เออเออใช่เขาว่า
ในทางที่แบบ way ที่เราอยากจะเดินไปคือพอเราเปิดอย่างนี้เราอยากจะเปิดหน้าร้านเราเป็นคนที่ทำออฟไลน์แต่เอ้ยเราเป็นคนที่ทำออนไลน์แต่เราจะมาทำออฟไลน์
เรื่องทำออนไลน์ เออ
ซึ่งเราก็มีแผนที่คิดว่าจะเปิดหน้าร้านทำโกดังอะไรอย่างเงี้ย
เออ ในปีนี้
ในปีนี้
ตอนแรกนะคะ
ใช่ตอนแรกแต่ก็ได้คุยกับผู้ใหญ่ที่เราแบบ
เคารพแหละ
เขาเคารพเออที่เราเคารพแล้วก็แบบขอคำปรึกษาจากเขาอะไรเงี้ย
เออ
พี่เขาก็ให้ให้แนวคิดให้อะไรหลายๆอย่างมาว่าแบบ
ไม่ใช่แค่คนนี้คนเดียวหลายๆคนก็บอกด้วยเออ
เออหลายๆหลายๆคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสิ่งที่ยากที่สุดของการทำอะไรแบบเนี้ยคือเรื่องของปัญหาเรื่องคน
อืม
การจัดการกับคนมันเป็นสิ่งที่ยากที่สุดตัวเขาเองที่เขาทำมาเขาก็ยังรู้สึกว่าเรามาเริ่มทำจากตรงเนี้ยทำไมเราไม่ไปต่อในทางนี้ในเวนี้เลยแต่
อืม อืม อื ม
อย่าเดินถอยหลังมาเจอแบบที่เขาเจอเลยอะไรแบบเนี้ยก็คือก็ยังมีเรามันก็เลยเป็นช่วงที่เรายังคิดอยู่ว่าแล้วเราถ้าเราเดินไปในเออเวท
อื ม เวท กำลังเวทอยู่
เราเออกำลังเวทอยู่ว่าเราจะ
ไปในทางไหน
เออไปในทางไหนดี
อืม
อืม
เหมือนปีนี้อะค่ะแผนก็คือเหมือนเหมือนมันมาเริ่มทำแล้วมันก็อยู่ตัวได้ปีหนึ่งแล้วล่ะค่ะแล้วก็พยายามจะแบบขยายไปช่องทางอื่น
อืม อืม
แต่เราก็ยังรู้สึกว่าเออเราจะไปทางไหนเราอาจจะเอาสินค้าอื่นมาขายนอกจากของใช้ภายในบ้านหรืออาจจะเป็นขายของชำอาจจะไป
อืม อืม
cosmetic หรืออาจจะไปแบบเสื้อผ้าเหมือนเดิมไหม
อืม อืมอืม
หรืออาจจะไปพวกของที่เป็น gift shop ไหมอะไรแบบเนี้ย
อืม
ก็เป็นช่วงที่ดูดูกันอยู่แล้วก็ช่วงนี้นะคะพี่เฟิร์นพยายามหาอย่างอื่นมาขายด้วยอาจจะเป็นพวก
อืม
เออ cosmetic ของกินอ่ะของกินเริ่มมาแล้ว
ของกินอืม
อืม
อืม
ก็คือก็เดี๋ยวพยายามจะขยายไปเรื่อยๆให้มันแบบให้มันใหญ่ขึ้นด้วยล่ะให้ร้านมันใหญ่ขึ้นด้วยให้แบบมันมีอะไรที่น่าเลือกมากขึ้นอะไรแบบนี้ด้วยค่ะแล้วก็นั่นแหละสิ่งที่ยากที่สุดก็คือควบคุมคุณภาพอะพอร้านมันโต
อืม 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 อืม
อืม
ขึ้นน่ะการควบคุมคุณภาพก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญส่งเร็วไหมของแบบดองไหม
อืม
อืม
สต็อกบวมไหมอะไรหลายๆอย่างอืม
อืม เพราะมันปัญหามันไม่ได้อยู่แค่ที่เราส่งออกไปขนส่ง
ใช่ขนส่งอืม
นู่นนี่นั่นขนส่งอีกก็มีผลเยอะอืม
แล้วเราบางครั้งของที่เรามีก็สต็อกไม่พออืม
อืมสต็อกไม่พอ
ด้วยความที่ตอนเนี้ยขายสินค้าประมาณสามร้อยถึงเกือบสี่ร้อยอย่างแล้ว
อืม
อืม
สต็อกของไม่พอ
อืม
ต้องแบบเออยังเป็นปัญหาเรื่องสต็อกอยู่อะไรแบบเนี้ยอืม
ใช่ยังเป็นปัญหาเรื่องสต็อกเพราะว่าแบบบางครั้งระบบคืนสต็อกให้
อืมอะไรหลายๆอย่าง
ในการของที่ตีกลับมาแต่ของที่ตีกลับมาเสีย
อืม
มันเสียหายอะไรแบบเนี้ย
หายอืมเพราะบางครั้งเราเปิดสต็อกพอดีอะไรแบบเนี้ยคือมันแล้วบางครั้งพอเปิดสต็อกไม่พอดีเกินของก็เหลือ
เออ อืม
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 มันเลยทำให้แบบมันยัง weight อะไรพวกอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้อืมมันก็ยังมีช่วงที่ขาดสต็อกไปหรือแบบมีปัญหาเรื่องสต็อกอืม
ใช่ใช่ อืม
ทุกวันนี้เราโกดังเราเล็กมากก็อย่างที่เห็นว่าโกดังเราเล็กมากเราแทบมัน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 คือบ้านเลยเพราะหนึ่งโกดังเราใกล้โชคดีที่เขาให้เราตัดฝา
เออมันคือบ้าน
อ
เราไปตัดืเขาแล้วเราฝากของไว้ได้
ม
อ่าฝากของที่โกดังโดยที่เราไม่จำเป็นต้องมีโกดังเองเพราะเขาแบบให้เราตัดฝากได้เลยอยากได้อะไรบอกเขาต้องยอมต้องยอมรับว่ามันถ้ามันคือช่วงจังหวะชีวิต
อืม อืม
จะจะว่าอย่างนั้นก็ว่าได้เพราะว่าทุกอย่างมันดันเหมือนเอื้อเรา
เออ อืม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 
ไปหมดเอออืมจนมาครั้งนี้รู้สึกว่าเอ้ยทุกอย่างมันเอื้อเราหมดเลยใช่ใช่เราเราถือถือว่าเราโชคดีมากโอเคคุณไม่มีโกดังเก็บไม่เป็นไรทุกคนยังอึ้งเลยว่าเฮ้ยมาต้องเราต้องมีโกดังโกดังคือบ้านเรามีแค่นี้เลยเออ
เราเราโชคดีเนาะ เดินออกมา เดินออกมาก็คือเห็นของเลย
มีแค่นี้เลย
คือโชคดีที่ว่าแบบ รอบตัว support หมด หมาย
ใช่
ใช่
ถึงว่า
รอบตัว
ใช่
พี่ๆแล้วก็ด้วยแบบซัพพลายเออร์
support หมด
ใช่
ใช่
ต่างๆ คือ
ใช่
ใช่ใช่
เขา support หมด เพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ
อืม
คือเดี๋ยวมินจะ insert ภาพโกดังให้ดูคือ
อืม
เหมือนเป็นเป็นบ้านจริงๆคือ
อืมใช่
เออเป็นบ้าน
เป็นบ้านเลยแต่
ใช่ใช่
เลย
ว่านี่คือส่งหลักพันบ้านต่อวันนะคะทุกคน
ใช่ใช่
ใช่
คือ เริ่มจากธุรกิจที่บ้านแค่เนี้ย คือตอนแรกทุกคนอาจจะคิดว่าการทำธุรกิจอะมันอาจ
ใช่
อืม
จะต้องมีพร้อมมีใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออ
แต่มินมองว่าพี่เฟิร์นกับบุ้งอะคือคนที่แบบอ่าเริ่มต้นธุรกิจด้วยความแบบไม่พร้อมและ
ใช่
อืม
ใจสู้อย่างเดียว
ใช่
แต่คือทุกวันนี้คือแบบเติบโตมากๆ
ใช่
อืมความจริงอ่ะ
เราพร้อมอ่ะมันคือความ
มันไม่มีอะไรที่พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเออแค่แบบเรามีแค่นี้เราทำแค่นี้ก่อนก็ได้เราไม่จำเป็นต้องแบบใหญ่โตเออเราค่อยๆ
อืม ใช่อืมเราค่อยๆทำค่อยๆเติบโตอืม
คือเหมือน
เติบโตไปก็ได้ค่ะ
สุดท้ายแล้วก็คือเหมือนอย่างน้อยอะคือก้าวก้าวแรกออกไปก่อน
อืม
ใช่
ถูกไหมแล้วเดี๋ยว่ก้าวที่สองที่สามที่สี่มันตามมาเองแต่คือ
อืมใช
ใช่
ถ้ายัง กลัวความไม่พร้อมรู้สึกไม่กล้าที่จะก้าว
ใช่
อืม
ก้าวแรกอะ
ใช่ใช่
คือก้าวที่สองที่สามที่สี่มันก็ไม่เกิดแต่ว่า
ใช่
อืม
คืออย่างน้อยอะก็คือเราก้าวก้าวแรกออกมาแล้วแล้วที่เหลือก็คือมันมาเองอะไรอย่างนี้เดี๋ยวมินให้บุ้งกับพี่เฟิร์นฝากร้านดีกว่าค่ะ
อืม ได้ค่ะ
ได้
อันเดี๋ยวพี่เฟิร์นขอฝากก่อน หน้าหน้าร้านหลักๆนะคะ ก็จะอยู่ที่แบบ TikTok Shop ค่ะ ตอนนี้ก็คือมีไลฟ์เอ่อหนึ่งวันหนึ่งรอบประมาณนี้ค่ะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งอาจจะเป็น
ที่ออนไลน์เลย
<laughs> ใช่อาจจะเป็นตอนเย็นหรือไม่ก็ตอนแบบประมาณบ่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ ฝากดูด้วยนะคะ Fabric ค่ะ
ไม่มีเวลาที่แน่นอน ชื่อร้านว่า Fabric ออนไลน์
ออนไลน์ค่ะ Fab
ร้าน Fabric ออนไลน์นะคะ ก็คือร้านนี้มีของชำทุกประเภททุกคน
อืม
ทุกประเภทจริงๆ คือไม่ต้องไปเดินห้างให้เสียเวลา แล้วก็ราคาดีส่งตรงถึงหน้าบ้าน ไม่ต้องเสียเวลาเลยงั้นเดี๋ยวมิ้นจะพาทุกคนนะคะ ไปชมห้องไลฟ์ของพี่เฟิร์นเนาะว่า
อืม
ห้องไลฟ์ต้องเป็นยังไงกับการทำธุรกิจหลักหลายล้านบาทในต่อเดือนนะคะเริ่มต้นจากความไม่พร้อมแล้วห้องไลฟ์ปัจจุบันทุกวันนี้ค่ะ
อืม
มาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ถ่ายกับพี่เฟิร์นได้เลย
อันนี้ก็คือแบบ อุปกรณ์ที่แบบในการไลฟ์นะคะ มันก็จะมีไม่กี่อย่างนะคะ ทุกคนมันก็จะมีไฟอันเนี้ยไฟเฟิร์นก็จะมีเห็นไหมมีสองฝั่ง แล้วก็มีกล้องนะคะ มีขาตั้งกล้องนะคะ มีตัว capture นี่ตัวนี้ ที่แปลงสัญญาณจากภาพอะไปสู่คอมนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ มีตัวโปรแกรมไลฟ์นะคะ ที่แบบเป็นแอปไลฟ์เลยนะคะใน TikTok นะคะ ก็จะมีประมาณนี้ คือมีไม่กี่อย่าง อ๋อ แล้วก็มีไมค์ อันนี้ก็จะเป็นไมค์นะคะ ที่ชาร์จแบตอยู่ นี่ไมค์ตัวนี้เลย ความจริงก็คือมีไม่กี่อย่างนะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องไลฟ์เฟิร์น ก็จะมีแบบสินค้าก็จะมีเยอะมาก ตอนนี้ สินค้ามีเยอะเลย
คะใครอยากได้ตะกร้าไหนลูกค้าเพิ่มตะกร้ากดสั่งซื้อสินค้ามานะคะซักปรับแกลลอนนะคะของไฟลายราคาลดพิเศษสามร้อยหกสิบเก้าบาท
สำหรับ Lesson Learn ในวันนี้นะคะ มินก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนเนาะใครที่สงสัยหรือว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวมินจะเป็นตัวแทนมาถามพี่เฟิร์นถามบุ้งให้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้มินด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามพี่เฟิร์นกับบุ้งที่ Fabric Online นะคะใน TikTok ด้วยค่ะสำหรับวันนี้มินขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>